สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนินจานะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ warz เซิร์ฟเวอร์ WinWokZ นะครับทุกคนก็เป็นแนว ห้าสิบ เก้าสิบ นะครับทุกคนเนี่ยโปรโมชั่นแต่ผมเปิดโปรโมชั่นให้ดูนะโปรโมชั่นอยู่ไหนนะทุกคน ผมหาแป๊บหนึ่งนะ อยู่ตรงประกาศนี่นะครับทุกคนเนี่ยโปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอปิดเสียงก่อนแล้วกันเนาะ
นะล้นลูกเคนนะ เกณฑ์ลูกโลนะเกณฑ์ลูกโลนะ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค โอเคนะครับโปรโมชั่นก็ตามนี้นะครับเป็นเซตห้าสิบนะครับนี่ตามนี้เลยแต่เซตเก้าสิบผมไม่รู้ว่ามันหาจากไหนนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันมีป่าวะ อันนี้เป็นเซตห้าสิบหรออันนี้เป็นเซตเก่าปะเซตโซโล่อะน่าจะเป็นเซตเก่านะครับทุกคนแต่ผมว่าแอดมินน่าจะยัดเป็นเซตห้าสิบก่อนนะครับเซตเก้าสิบน่าจะมาทีหลังนะอืมทุกคนก็ตามนี้นะครับทุกคนเติมห้าสิบบาทได้ห้าสิบสองเซตนะครับทุกคนอืมผมว่าโอเคนะเซตละยี่สิบห้าบาทนะครับทุกคนถ้าพ่อค้าไปขายก็น่าจะเซตละยี่สิบหรือเซตละสิบห้านะครับไม่น่าตกประมาณไม่น่าตกต่ำกว่านี้อ่ะอืมแล้วก็เติมเก้าสิบนะครับก็ได้รับกระเป๋าด้วยนะครับกระเป๋าก็ช่วยอะไรเนี่ยวิ่งห้าถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับรีเลือดอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนาะอืมแล้วก็ตัวละครนะครับวิ่งไวห้าสิบห้าแล้วก็รีเลือดเจ็ดถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนตามนี้แล้วก็ใครที่ตามผมมารับเป็น เอ่อเป็นเซตโซโลนะครับทุกคนสามเซตพร้อม จี ซี อีก ห้าหมื่น นะครับทุกคนตามนี้เลยโอเค <coughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมพาไปนัวเลยเนาะผมว่าเราต้องนัวแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวผมขอเปิดแล้วก็ปึ๊บใครตีมาวะ
ไม่เยอะนะไม่มาเฮียอะไรหรอ
จิบ นี่ผมรับตีแล้วว่า วันนี้มีตีเดี๋ยวผมเล่นโซโลก่อนเนาะเล่นโซโลก่อนแล้วกัน
เฮียนั่ง
อันนี้เป็นกล่องอ๋อทุกคนผมรู้แล้วเซตเก้าสิบต้อง drop จากตรงนี้แน่เชื่อผมไหมว่ามันจะ drop จากตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวผม drop ให้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูปึ๊บนี่เป็นอะไรเนี่ย เอส เอส สาม เอส เอส สาม หรออุ้ยอันนี้เป็นกล่องพร้อมยิงนะครับทุกคนอุ้ย
พี่วินมีมีเซ็ตเขียวไหมตอนไหนพี่
มีกล่องพร้อมยิงด้วยนะทำไปเล่นไปเดี๋ยวผมเอาเต็ดเกียร์มาผมก็ยิงไม่มีอยู่โอ้โห เออ
พี่กล่องคอกล่องน้อยอยากได้กล่อง อะไรกล่องพี่
เกินเกินเกินให้ไม่ได้หรอก
กล่องอะไรวะ อะไรวะ
เออ มันคือกล่องอะไรวะ
พี่เป็นกล่องอะไรขอเด็
โอ้มันเป็นไซส์พร้อมยิงเลยนะครับทุกคนปืน damage เดี๋ยวผมดู
กล่องอะไร
damage ก่อนนะ damage อันนี้มันโอ้ ผมรู้ละอันนี้แบบต้องไปสุ่มได้นะครับทุกคนเป็นเป็นกล่อง
พี่เอาเสื้อขาวไปยิง
เอส เอส นะอืมแล้วก็เปิดต่อเลยครับจังหวะนี้น่าจะมีแต่ของเดิมนะครับของที่แบบนี่
พี่มีเสื้อขาวป่ะพี่ไปยิงมันปะ
เอส เอส สอง อะไรนะ
มีเสื้อขาวไปยิงมันไหม
อะไรเซ็ตขาววะ
ไม่รู้อ่ะผมเห็นเขาเล่นกันอ่ะ
แต่ของก็เยอะนะทุกคนดูดิ
เซตที่ถือถืออ่ะขาวๆอ่ะ
ถึกถึกขาวขาว
เอเดอะไรนั่นแหละ
ลูกไอ้เหี้ยรถเน็ตหลุดไอ้เหี้ยโคตรกระจอก
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอันนี้เปล่าวะ
หากวันไหน
โคตรเฟี้ยวดู
ฉันทำไป
มีความถึกบอกปะเนี่ย ก็เซตมีความถึกบอกไหมอะ เซตขาวขาวเหรอผมไม่แน่ใจว่าเซตไหนเซตขาวขาวนะทุกคนแต่ผมจะเล่นเซตนี้เลยเซตห้าสิบใหม่ ไหนๆก็ไหนๆละผมว่าแม่งเปาะชัวร์เชื่อผมไหมเพราะว่ามันเป็นแนวห้าสิบนะครับน่าจะเปาะ แต่เพื่อนผมโดนแล้วผมต้องรีบไปช่วยเว้ย ผมต้องรีบไปเข้าไปนัว เดี๋ยวแบบคนดูบอกมึงไม่เล่นสักทีนินจาได้เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูโชว์เทพหน่อยละกัน เฮ้ยแต่ตัวละครผมตัวละครอะไรวะ เหมือนเหมือนตัวละครตัวละครไก่ปะเนี่ย ไม่แน่ใจนะทุกคน ตัวละครผมเอ้ยตัวละครนี่ตัวละครอะไรวะ
ไหนพี่
เนี่ยตัวละครผมอะ
ไม่รู้
<laughs> ไม่มีใครรู้
เฮ้ยพี่ขวาสิบดิจะช่วย
เดี๋ยวโดน
เอาเลย
ไม่มีซื้อต้องขออย่างเดียวเลยเหรอ
ทำไมอ๋อไอ้ควาย
เฮ้ยแรงแรงแรง
มาดิเดี๋ยวมันเจอพวกกูเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าแม่งแบบ
รู้หรอก
อันนี้ชัวร์เลย
จะคุยเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้รู้
โอ้
เออเดี๋ยว
มาเด้มาเด้ยัดหัวยัดหัว อุ้ยเจ็บนะเนี่ยห้าสิบโดนยิงเจ็บนะ ทำไปเล่นไป เฮ้ยเพื่อนอย่าเข้ามากูจะสับสน ยัดหัวยัดหัว ว่าแต่มันแต่มันถึกนะเป็นแนวถึกอยู่แล้วนะครับทุกคนเล่นจุกสบายเลย จุกคนมัน
เธอก็จริงแน่นอน
แต่แต่ก็โดนยัดหัวแบบชุดเดียวอะ แล้วใครเป็นไข่วะเนี่ย โอ้ยใครเป็นไข่วะงงวะแป๊บนึงผมงงกับเพื่อนไงเออมามึงมาหลุดมาคนเดียวนี่แหละสวยนี่โซโลแตก
สวยพี่
เฮ้อ หลุดมาคนเดียวอย่างนี้มันก็ล่วงสิครับรออะไร ต่อไป มันมีสี่ห้าคนเลยนะหว่าทุกคน มันเขาจะมีเยอะอยู่นะครับแก๊งเขาอะ ดูดิแก๊งเขามีสามคนนะ
บ่ฮู้วัน
ไอ้ตัวคือมึงคือตัวอะไรอ่ะตัวทางทำหมอบีพีอ่ะ เดี๋ยวกูจะสั่งไอ้มึงเห็นไหมไอ้ตัวเขียวอ่ะที่มันไม่มีหัวเดี๋ยวกูจะสั่งมา
แต่ว่านะแต่ว่านะ
ไอ้เต่าขี้โม้อ่ะ
ไอ้แต่ไม่มีสมองนะ
ไปมาเพื่อนเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนกูเฮ้ยเพื่อนกูหรือเปล่า <laughs> งง <laughs> ผมงง โอ้โหโอ้โหเกือบตายว่ะ โอ้ยงงเว้ย บางทีแบบยิงแต่เพื่อนตัวเองนะไม่ใช่อะไรเลย มืดตับเลยผมอะอุ้ย ห้าสิบเกือบแตก โดดป่ะ ไม่โดดว่ะ นึกว่าจะโดดตามจบแล้ว ฮ่าฮ่า โอ้โห พวกมันโคตรเยอะ กดตัวเดียวตาหนึ่ง
สวย
มา สวยเพื่อนโอ้เอ็งนี่มัน no god no one จริงว่ะ หนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วแล้ว ไอ้นี่มันจุกว่ะ เพื่อนมันขึ้นมานะครับขอเช็ดมือก่อนมือเปียกมาพร้อมลุยต่อเลย
แล้วแต่อ๋อแต่แล้วแต่อ๋อ
โคตรโหด เป็นไง ของโกงแหละไม่ใช่อะไรหรอกเซตห้าสิบใหม่ แต่ damage ไม่ต่างกันมากนะครับทุกคนผมบอกไว้เลยว่าห้าสิบเก่ากับห้าสิบใหม่ damage ไม่ต่างกันมากเลยห่างกันแค่ไม่ถึงร้อยนะครับ ห่างกันอะตีไปประมาณร้อยอะห่างกันอะ
มาสองก็อิ่มครับ
อืมสวยมึงปากดีกูเล่นเซตโกงเขาไงมึงยังไม่รู้อีกเหรอว่ากูโกงเขาเนี่ย
เชี่ยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยโคตรทุเรศ
ไอ้เหี้ยไอ้มันคือตัวทำ
โอ๊ยไม่ใช่นิวซีลืม
เอ้ยรีบอลมันคือตัวอะไรวะตัวทางทำหรอ
<laughs> อุ้ยอย่าค้างสิ
โรลีบอล
โลลิบอลคือใคร ยัดไป
แต่ว่าเหี้ยแม่กูจะแต๋ว
ผมว่าห้าสิบจะออกเลยแน่ ไอไอเนี่ยจะแตกแล้วเนี่ย
เต่าจะแตกพี่เต่าจะแตก
แต๋ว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 
ไอ้เหี้ยรถคนพิการจะแตก
เต่าแตกเต่าแตก
อร่อยจังโว้ย
เต่าแตกอ่ะ
แต๋วแตก
โคตรมัน
ไม่เชื่อนะเดี๋ยววะ
ผมบอกเลยว่าโคตรมัน <laughs> มันจัดแบบแนวเนี้ย แนวนี้เล่นก๊อตอยู่เพราะว่าของโกงไง แบบ หนึ่งเดียวในเซิร์ฟอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยรีบอลนี่น่าจะเป็นตัวสั่งทำป่ะทุกคนน่าจะใช่นะ ตัวเนี้ย ในหนังเรื่องรีบอลนะผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อตัวอะไร
เอาละพี่
เปลี่ยนเป้าดีกว่ามั้งเปลี่ยนเป้านี้เดี๋ยวา เนี่ย จุดมันเล็กเกินไง
ไอ้รีบอลวิ่งโคตรบาสโปไอ้เหี้ยรีบอลโปเซนห้าสิบไอ้เหี้ยรีบอลเซนเซนห้าสิบ
<laughs>
พ่อมึงห้าสิบสองตัวใครจะไปไหว
นั่นเด ไอ้ใคร
ไม่แล้วไม่เลยแล้วห้าสิบสองตัวไม่ไหวอ่ะ
เออไม่ไม่ใครเหมือนหรอก
อ้าวแล้วแล้วแล้วที่พวกคุณเยอะๆอ่ะ
เออ ก็มันก็เยอะมันก็มันมันก็แค่
คุณทำไมคุณร้องอ่ะ
เฮ้ยมึงถึกเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยกูยิงทุกเม็ดเลยนะ
แฟร์ใช่ไหมล่ะ
ดูดูที่พวกกูแบบน้อยๆเออ ต้องเข้าใจพวกกูด้วยเฮ้ยเออ
เอ้ยเข้าใจกันหน่อยใจเขาใจเรา
ใช่ปะ ไอ้สัตว์
เป่าแม่งแบบโลกตาจัดเลยเปลี่ยนกระเป๋าก็
เออ
<laughs> เอาผมว่าโลกตาจัดเลยอ่ะ
โดนจุดอะไรชอบน้องได้ไปพบแล้วไอ้เจ๊ผมพบรัก
มา อุ้ยแต่ปืนนี้ยิงง่ายว่ะผมชอบ
มาให้ยก สาวลามก
ไม่ไงไม่รู้มันมันเป็นความรู้สึกอะเหมือนมันยิงง่ายอะ
จังในโคก ไบโคก
เอ้ยไม่มีใครเอากับเราเลยว่ะรอบนี้
จุดอะไรชอบ
เฮ้ยตัวรีบอลมันคือตัวอะไรวะ
ว้ายเยอะเกิน
ตัวจะแตก เพื่อนช่วยดิเพื่อนเฮ้ยกูจะแตก ใครเป็นไข่วะเนี่ยเดี๋ยวนะเอาตัวนี้นะ ยัดหัวทุกเม็ดเลย ไอ้ไอ้จะแตกโอ้โห รู้งี้กูแบบไอ้นี่ดีกว่ารู้งี้ผมแบบยืนปั๊มยาดีกว่าผมนึกว่าว่าจะตายไงผมยิงตัวไออยู่อีกตัวหนึ่งมันเสือกโอ้โห ผมบอกเลยว่ามันมากทุกคนเล่นมันจริงๆแนวเนี้ย ผมโคตรชอบเลยว่ะ ไปเซิร์ฟไหนคนดูบอกมึงไปเซิร์ฟไหนมึงก็ชอบหมดแหละนินจาแต่โอ้โหมันเล่นมันจริงแนวเนี้ย
ไอตัวข้างนี้กี่ที่หน่อยดิ
โอ้โหนี่อิ่มเลย อันนี้คือเสร็จแล้ว เก็บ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 
พี่ชายพี่หน่อยดิพี่ชาย
คนเริ่มมาเยอะนะทุกคน
ฮ่า ผมเองคิงด็อกกับพี่ชาย
เฮ้ยรีบอลมันคือตัวอะไรกูอยากรู้มันวิ่งไวเกินอ่ะ
ฮ่า ผู้ชายคนนี้หน่อยนะรับที่กูดีเฮ้ย
วิ่งไปจริงวิ่งไปจริงต
เอ้ยัเอ้ยเราตีกันเปล่า
วละครมันอะ เฮ้ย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 
ผู้ชายคน
ตีนึงพวก
เอา
นี้หน่อย
มันอ่ะ
เพื่อนเรา
นะ
ไม่ไอ้เหี้ยเข้ากันแล้วไม่ไม่ของโกงอีก
เล่นห้าสิบเฉย โอกาสตายอย่างสูงอะผมบอกเลย
ตัวก็โกงของก็โกง
ผมจะโดนลุมทั้งเซิร์ฟอะ แต่ถ้าออกแต่ถ้าโดนลุมทั้งเซิร์ฟอย่างนี้ก็น่าจะตาย <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะไม่ออกตี้นะครับผมบอกไว้ก่อน
พอพอเลิกเลิกเพิ่มนี้เลิกไปละพอพอ
เอ้ยเกิน
ไอ้ดินจ้า ไม่จะตาย
มันจะยิงกันเพื่ออะไรอ่ะ
พี่ชายพี่ชายพี่พี่ชาย ผมผมมีห้าสิบอะ
ตอนนี้เติมแล้วเหรอ
เติมแล้วพี่เติมเปลี่ยนชื่อเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยทำไมกูมันไม่ได้ชื่อตีวะ
<laughs>
ทำที่ขายเลย
เอ้ยมันไม่มีใครเล่นเลยอ่ะดูดี
เอ้ยตัวนึงผมก็ไม่ได้ชื่อสีอ่ะ
เหลือเหลือสั่งทำสั่งทำแอดบอกเย็นนี้
ชื่อ
กี่บาทตัวสั่งทำกี่บาทวะ
ผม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 เติมแล้วได้ได้ได้แต่ชื่อไทยไม่ได้ชื่อสี
ไม่ไม่ไม่สั่งทำกี่บาทอ่ะ
สองร้อยครับ
ฮะ
ร้อยครับสั่งทำสามร้อย
พี่พี่รับห้าสิบป่ะผมมีสิบเซตอะ เท่าไหร่
กี่วออ่ะ
เซตมันมันตกเซตละสิบห้า
อืมประมาณนั้น
ตกเสร็จละสิบห้าหรอ
ไม่ไม่ไม่เชื่อก็ถามพ่อค้าพ่อค้าอยู่นี่
เออผมรู้อยู่ผมก็ยังไม่พูดอะไรเลย
เออยังไม่พูดเลยเลย
มีเจน่าสิบขายครับมีเจน่าสิบขายทักแชทมาได้เด้อ <laughs> กูยังเกลียนเลย แบบ
หลอกของแอดมาขาย
<laughs>
แหม่หลอกแดกตังค์เด็กนี่
อย่างเงี้ยผมบอกเลย
อยากเข้าไปคุยในชีวิตอ่ะให้ผมได้ป่ะ
ไปหนึ่งหนึ่งไปหนึ่งหนึ่งดิอ่ะไม่มีทีเอสเลยดี
จะเปลี่ยนตัวให้ผมผมไปอ่ะ
หาหนึ่ง
ผมบอกตรง
เปลี่ยน ได้ได้ไปเลยป่ะเล่นตัวไหน
ห้องไหนห้องไหนนี่นี่นี่เทรดเทรด
เล่นตัวไหนต้องถามว่า เล่นตัวไหน
นี่ ตัวนี้เลยตัวเดียวกับผมเลย
ได้ได้ได้เองแบบยังไงก็เล่นโหดอยู่แล้วเองไงเองก็ตายแล้ว
เออพาเทรด เทรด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 ดูห้องห้องนี้
ไหนวะ
เอเอ
ไป นะเดี๋ยวผมเรายิงห้าสิบดีกว่าทุกคนผมจะยิงห้าสิบอ่ะ เอ่อตัวละครไหนวะนี่นี่ตัวละครนี้มา let's go นะครับทุกคน เออหนึ่งหนึ่งอยู่ไหนว่าหนึ่งหนึ่งเหรอ นี่ ไป คุณทุกคนคิดว่าใครจะแตกหยุดหยุดคอมเมนต์หยุดหยุดคลิปก่อนแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูอุ๊ยโอ้โหแบบอย่างมืดอะ แบบมืดเกิน โอเค
โอ้พี่ชายทำไมพี่ เขาไม่ได้อันนั้นมาเหรอพี่พี่ทำคลิปหรือพี่ไลฟ์สด stream
พี่ไม่ได้มาทำอะไรเลยพี่เอาของมานี่ไง
แม่เล่นห้าสิบซะด้วย
พี่เอาของมาขายไง
แค่ให้มาฟรีก็เอามาขายเลยอ๋อ
<laughs> โคตรเกรียน เฮ้ยแต่มีดใช้ได้นะทุกคน ไม่รู้ว่าความถึกเท่าไหร่ ไม่รู้ว่ามีดแรงเท่าไหร่ไง คอมเมนต์คอมเมนต์คิดว่าใครจะแตกคอมเมนต์ไว้ เล่นเป้าจุด มา แบบเป้าเล็กๆขอ ลุยโหลดจังหวะนี้ เฮ้ยทำไมมันยิงเจ็บจังวะเฮ้ย อุ้ยห้าสิบยิงห้าสิบยังเจ็บอุ้ยจะตาย ทำไปเล่นไปตายได้นะอุ้ยผมค้างว่ะ เซิร์ฟไปแหละ
เออพี่พี่วาร์ปอ่ะพี่วาร์ปอ่ะ
เฮ้อ กูว่าถ้ากูวาร์ปกูน่าจะแตกอ่ะน่าจะ <laughs> เน็ตกูยังโง่เลยอะทุกคนเน็ตผมกากเกิน มันโป๊ปะวะทำไมมันยิงผมเจ็บจังวะ ดูผมยัดดูผมยัดหัวทุกเม็ดดูเลือดมัน มึงเกิน มึงยัดหัวกูทุกเม็ดเลยอะตัวละครกูไก่ปะวะ ตัวละเฮ้ยตัวละครผมบั๊กว่ะทุกคน ตัวละครบั๊กนะเนี่ย <laughs> ร้องไปมั่วแต่แบบโอ้โหถึกจัดเลยนะ เฮ้ยมีคนไปลง พี วี พี ซี โมด้วยนะแต่ผมอยากหนึ่งหนึ่งว่ะผมแบบสู้มันไม่ได้จริงเหรอวะ มันก็เกินแต่บางทีผมอาจจะอันนี้นะนะครับทุกคนตัวหัวลิ้นพันแบบน่าจะไม่รู้จังหวะการปั๊มยานะอุ๊ยใครโทรมามึงว่างมากมั้ง โอ้โห กูยังชอบเลยเวลากูอัดคลิปเนี่ย
พิมพ์เสร็จปะเนี่ยพี่
เอ็งเอาของพี่ไปแล้วเอาคืนมาดิ
ได้
<laughs> กูอย่างเหี้ยเลย เมื่อกี้พี่ตัวละครพี่บักอ่ะ
ผมผมเห็นที่ที่ยืนนิ่งด้วย
ใช่อ่ะ <laughs> กูน่าจะเน็ตปิงมากูดูทรง โอ้โหแบบเน็ตเน็ตพี่มันไอ้นี่ไงแบบ ตัวละครพี่บั๊กอ่ะมันเลยทำให้เน็ตพี่ปิงนี่กูอ้างไปมั่วกูบอกเลย
ข้อหาตก
<laughs> อ้างแม่งอ้างจัดอะไม่ใช่อ้างธรรมดานะผมเล่นวัดเดียวา แบบถ้าไม่วัดไม่น่าจะสู้ได้วะ อุ้ยแต่มันยิงผมเจ็บจริงๆนะทุกคนแล้วทำไมผมยิงกากอย่างวะผมว่ามันเอาปืนโกงมายิงผมแน่นอนเลยงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ผมบอกเลยว่า โคตรนัวนะครับงั้นผมไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย